กๆนะคะ ก็คิดว่าถ้าเราหาสิ่งที่เรารู้สึกว่าเราอยากจะช่วยให้มันดีขึ้น แล้วเอาผลประโยชน์ของคนไข้หรือว่าผลประโยชน์ของผู้ที่จะใช้ผลงานวิจัยนั้นเป็นตัวตั้งอ่ะก็อาจจะเป็นแรงให้เราไปต่อได้เรื่อยๆค่ะ
ขอไมค์ด้านหน้าครับแต่ว่า ในปี 2030 นะอัตราทั้งหมดเนี่ยก็คือจะอยู่ในประมาณ 1,000 ที่เราดูตัวเลขไว้นะครับเชิญครับ
ครับอาจารย์ครับ ในฐานะที่อาจารย์เป็นนักวิจัย แล้วก็อยู่ในแวดวงวิจัยเนี่ยนะครับ แล้วก็เรื่องเอดส์ HIV เนี่ยมันมีมานานแล้ว ผมอยากทราบว่าเวลานักวิจัย วิจัยเรื่องเอดส์หรือ HIV เนี่ยเขา มุ่งผลลัพธ์ในการที่จะขจัดให้ HIV เนี่ยหายไป หรือแค่ลดเชื้ออย่างที่อาจารย์ว่า มากกว่ากัน คือแค่ลดเชื้อหรือกำจัดให้มันหายไปเลยครับ ซึ่งปัจจุบันอย่างที่อาจารย์บอกคือ มันยังไม่สามารถที่จะกำจัดให้หายไปได้ถูกไหมฮะแค่ลด แต่ผลลัพธ์ที่เวลานักวิจัยทำโจทย์อันนี้ขึ้นมาคือมุ่งไปที่ไหนก่อนครับ
มี2ระดับเนาะถ้าเป็นระดับมหภาคก็คือภาพใหญ่หรือนโยบายเนี่ยเราใช้คำว่า ending AIDS หมายความว่า เราคงไม่สามารถ ending HIV ได้เพราะไวรัสมันมองไม่เห็นคนที่มี HIV ในร่างกาย ไม่มีอาการเพราะฉะนั้นมันอาจจะมีการถ่ายทอดเชื้อไปโดยไม่ได้ตั้งใจแต่ไม่ควรมีคนเป็นเอดส์ นะคะไม่ควรมีคนเป็นเอดส์หมายความว่าถ้าเรามีการตรวจกันสม่ำเสมอเรามีการรักษา อาจจะมีการถ่ายทอดเชื้อ HIV อยู่ในปริมาณที่เรายอมรับได้ประเทศไทยจากปีละ 140,000 ลงมาเหลือ 1,000 สำหรับตัวเองก็ 99.9% แล้วโอเคแล้วไม่ได้ต้องการให้เหลือศูนย์เพราะมันทำยากมากนะคะแต่ว่า ไม่ควรจะมีคนเป็นเอดส์ไม่ควรจะมีคนที่ เพราะว่าถ้าเขามีอาการเนี่ยถ้าเขากินยารักษาภายใน6เดือนภูมิคุ้มกันมันกลับมาเป็นปกติเพราะถ้าใครยังมีการเอาภาพคนไข้เป็นเอดส์มารณรงค์อะไรก็ตามเนี่ยไม่ใช่เรื่องที่ถูกละเพราะมันไม่ควรจะมีคนไข้ที่เป็นอยู่ภาวะนั้น ควรจะตรวจเจอก่อนรักษาได้แล้วหากว่า มีอาการเอดส์ก็จริงเขาสามารถจะกลับมาแข็งแรงได้ภายในเวลา6เดือนอันนี้ก็คือเป้าหมายเนาะแต่ถ้าสำหรับบุคคลถ้าเราเห็นลูกหลานเราเห็นวัยรุ่นเราไม่อยากให้เขาติดเลยเพราะฉะนั้นถ้าเป็นระดับบุคคลเนี่ยเราคงจะต้องทำเต็มที่ในเรื่องของการให้ความรู้ให้ทัศนคติเปิดโอกาสมีสถานบริการที่วัยรุ่นจะเข้ามารับการป้องกันได้ น่าจะตอบคำถามเนาะ
ครับ
ค่ะ
แบ่งเป็น2ระดับ
ใช่ค่ะ
นะครับก็ทั้งลดแล้วก็กำจัดให้เป็นศูนย์นะถ้าเราร่วมมือกันทำได้นะครับมีคำถามเพิ่มเติมไหมครับด้านหน้าครับ
จะถามว่าในองค์ความรู้ที่อยากจะให้ไปถึง เยาวชนนะคะหรือคนทั่วไปเนี่ยในแผนงานการวิจัยเนี่ยในการสื่อประชาสัมพันธ์เนี่ย มีไปถึงกลุ่มนี้ไหมคะเช่นมีความรู้ให้กับ โรงเรียนหรือสถานการศึกษาต่างๆให้ ตระหนักรู้แล้วก็ป้องกันค่ะ
คิดว่ามีแต่อาจจะยังอยู่ในรูปแบบที่มันไม่โดนใจวัยรุ่นนะคะต้องถามพี่ๆสื่อมวลชนที่ทำงานด้านสื่อเนาะว่าทำยังไงให้โดนใจวัยรุ่นเนาะเพราะว่า ความรู้ที่อยู่ในหลักสูตรเนี่ยอาจจะ ต้องบอกว่ามันอาจจะยังไม่ค่อยทันสมัยเท่าไหร่เนาะความรู้ที่ยังในหลักสูตรสุขศึกษาเนี่ยยังพูดถึง HIV ในเรื่องของเอดส์อยู่แต่จริงๆประเทศไทยก้าวข้ามไปเยอะแล้วนะคะเราแทบจะไม่มีคนที่มีอาการเอดส์และ ทำยังไงให้องค์ความรู้เนี่ยมันทันสมัยกับอีกอันนึงคือการมีเพศสัมพันธ์อย่างปลอดภัยหรือสุขภาวะทางเพศโดยรวมไม่ได้พูดถึง HIV อย่างเดียวไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์อื่นๆหรือว่าการท้องเมื่อพร้อมเนี่ยมันยังเป็นสิ่งที่ ความรู้กับการปฏิบัติมันไม่ไปด้วยกัน ค่ะอันเนี้ยทำยังไงให้สิ่งที่เป็นความรู้มันเอาไปปฏิบัติได้จริงแล้วก็เกิดผลก็คือวัยรุ่นปลอดภัยเนี่ยยังเป็นโจทย์ที่ยังต้องทำวิจัยกันอีกแล้วมันไม่ใช่วิจัยทางการแพทย์อย่างเดียวมันเป็นวิจัยเชิงสังคมด้วยในเรื่องของการ สื่อสารการทำให้คน เห็นด้วยหรือว่าเห็นเอาไปใช้ได้จริงอันนี้ยังเป็นโจทย์ที่คิดว่างานวิจัยทางด้าน HIV มันเป็นงานวิจัยสหสาขามากๆค่ะทั้งการแพทย์การสาธารณสุขหรือว่าการสุขศึกษาการสื่อสารภาคประชาสังคมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่อย่างน้อยที่น่าสนใจนะครับก็คือว่าเรายังมีตู้กดถูกไหมฮะอาจารย์ยังมีตู้กดถุงกดถุงยางนะครับหรือว่าเข้าไปที่สภากาชาดไทยใช่ไหมฮะก็ยังมีให้บริการทางด้านนี้อยู่ด้วยแล้วก็ในเรื่องของแอปพลิเคชันการเข้าถึงชุดตรวจต่างๆเนี่ยก็ผ่านทางแอปเป๋าตังจริงๆก็สามารถเข้าไปเช็คสิทธิพื้นฐานได้นะครับคำถามต่อจากพี่สื่อมวลชนด้านหลังครับ
ขออนุญาตเรียนถามอาจารย์ครับเมื่อก่อนเนี่ยผมเคยไปทำบุญวัดพระบาทน้ำพุนะครับมีผู้ป่วยเยอะมากเลยนะครับตอนนี้ตัวยาก็เข้าถึงแล้วอะไรแล้ว ตอนนี้ ไหมครับผู้ป่วย
ผู้ป่วยเสียชีวิตยังมีอยู่นะคะยังมีอยู่แล้ว เราก็สงสัยเนาะว่ายาก็มียาก็ดีทำไมถึงมีผู้เสียชีวิตใช่ไหมคะคำถามเป็นแบบนั้นเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราดูนะคะไม่ติดไม่ตายไม่ตีตราอันไหนสำคัญที่สุดคะ ไม่ตีตรา
ไม่ติดครับ
ไม่ถ้าเรื่องการเสียชีวิตคือไม่ตีตราเพราะว่าหลายคนเนี่ยอาจจะขาดกำลังใจจากครอบครัวอาจจะไม่ได้ทำงานอาจจะรู้สึกผิดอาจจะอะไรสักอย่างแล้วการตีตราในที่นี้เนี่ยไม่ใช่ตีตราจากคนอื่นด้วยนะคะตีตราจากตัวเองก็มี รู้สึกว่าเอ๊ะฉันเป็นคนไม่ดีฉันมีเชื้อนี้อยู่สังคมเคยบอกฉันแบบนั้น ฉันไม่อยากอยู่แล้วฉันจึงไม่กินยานะคะเพราะอันเนี้ยค่ะที่บอกว่าในเรื่องของการรักษาเนาะถ้าเราย้อนกลับไปในรูปนี้นะคะจะเห็นว่าวัยรุ่นเนี่ยหลังจากกินยาไปแล้วเนี่ยไวรัสต่ำเนี่ย 80% นะคะ เสียชีวิต 1% กินยาแล้วไม่กลับมากินยา คือ loss to follow up ก็คือไม่กลับมากินยาสม่ำเสมอ 10% เป็น 10% นั้นแหละค่ะเป็นจุดที่เราต้องช่วยกันว่าทำยังไงเขากลับมากินยาต่อเนื่องเพราะว่าถ้าเขาไม่กินยากลุ่มนั้นจะเป็นกลุ่มที่เสียชีวิตเนาะแต่หากว่า 80% ที่กินยาอยู่เนี่ยเขาก็จะไม่มีอาการเขาก็ใช้ชีวิตทั่วไปอยู่ ในสังคมทำงานเรียนหนังสืออะไรไม่ได้มีประเด็นแต่ว่ากลุ่มสุดท้ายเนี่ยทำยังไงให้เขา รู้สึกมีกำลังใจกินยาต่อเนื่องไม่ควรจะมีผู้เสียชีวิตจากเอดส์ เราอาจจะไม่สามารถป้องกันให้ทุกคนไม่รับเชื้อ HIV ได้แต่เราควรจะป้องกันไม่ให้เสียชีวิตได้หากเขาได้รับการรักษาที่ถูกต้องไม่ว่าจะเป็นประเด็นการเข้าถึงกำลังใจในการกินยาทุกวันหรือว่าการได้รับการยอมรับให้อยู่ในที่ทำงานไม่แน่ใจประเด็นที่ทำงานไม่ได้แตะถึงนะคะหลายๆที่ก็ยังมีหลายอาชีพที่ตรวจแล้วถ้ามี อยู่ร่วมกับเชื้อ HIV ไม่สามารถทำงานนั้นได้อะไรอย่างเงี้ยมันก็ยังมีอยู่เนาะในเรื่องของการเลือกปฏิบัติ
ครับมีเพิ่มเติมไหมครับ ไม่มีนะครับขออีกนิดนึงครับแป๊บนึงนะครับพี่ทีนี้ถ้าในภาวะปกติก็คือว่าพอได้รับยาเข้าไปแล้วหมายความว่าก็จะเป็นปกติก็คือจะไม่มีการเสียชีวิตถูกไหมฮะถ้าหมาย
ใช่ ปกติเลยก็คือหมายความว่าไม่มีเนื่องจากพอไวรัสมันตรวจไม่เจอแล้วอะค่ะ
ครับ
ไวรัสก็ไม่สามารถจะไปทำลายภูมิคุ้มกันได้เพราะฉะนั้น ก็ไม่มีอาการอะไรเลยค่ะก็คือไม่มีอาการ
ครับ ก็คือปกติ
ใช่
นะฮะไม่คือการไม่เสียชีวิตจากHIV นั่นเองก็เป็นการทานยาเชิญครับ
ใช่
ในประเทศไทยอะครับในเรื่องของการวิจัยเรื่อง HIV เนี่ยครับ ถ้าเทียบกับในระดับโลกเนี่ยเราถือว่าเราอยู่ในระดับไหนครับแล้ว ในระดับโลกที่ ทำได้ดีเนี่ยเราได้นำมาเป็นต้นแบบ ในส่วนไหนบ้างไหมครับเช่นในส่วนของ การ ให้ความรู้กับวัยรุ่นหรือการที่ไม่ตีตราเนี่ยครับในต่างประเทศก็เป็นยังไงบ้างครับ
คิดว่าถ้าถามว่าเรื่องของ HIV ในประเทศไทยอยู่ในเวทีโลกแล้วเนี่ยเราทำได้ดีแค่ไหนนะคะต้องบอกว่าในประเทศกำลังพัฒนาด้วยกันเนี่ยเราทำได้ดีมากเนาะเป็นต้นแบบหลายๆเรื่องนะคะแต่ว่าถ้าในเรื่องของการให้การศึกษาหรือว่าเรื่องของ สุขภาวะทางเพศเนี่ยต้องบอกว่าเรายังไม่ดีเท่าที่ควรเนาะเพราะต้องบอกว่าสังคมไทยเรื่องเพศพูดในที่สาธารณะได้ไหมคะ ไม่ค่อยได้พ่อแม่คุยกับลูกไหมคะ ไม่ค่อยคุยเนาะอาจจะคุยเรื่องของ แอลกอฮอล์เรื่องของขับรถปลอดภัยเลยอาจจะคุยแต่ว่ายังไม่ค่อยได้คุยเรื่องเพศสัมพันธ์มันเรื่องของการให้ข้อมูลการพูดคุยการปรึกษาได้อย่างเปิดเผยวัยรุ่นเป็นวัยวาวุ่นอยู่แล้วเนาะจะไปคุยกับใครดีอันนี้คิดว่ายังเป็นจุดที่เราต้องพัฒนาต่อเมื่อเทียบกับบางประเทศเช่นในอังกฤษในเนเธอร์แลนด์หรือในบางประเทศเนี่ยการให้ความรู้โดยทั่วไปเกี่ยวกับสุขภาวะดีกว่าประเทศไทยค่ะอัตราการใช้ถุงยางอนามัยของประเทศไทยยังถือว่าต่ำเนาะ 50% ยังถือว่าต่ำนะคะแม้เราอยากให้คนใช้ถุงยางอนามัยได้เท่ากับตอนที่เรา ใช้หน้ากากอนามัยกับพ่นแอลกอฮอล์มากเลยเนาะถ้าเรารู้สึกว่าเราใช้กันเข้มข้นได้ขนาดนั้นเนี่ยคิดว่าเรื่องของ HIV จะดีขึ้นมากค่ะ
ครับก็ต้องช่วยกันขออีกหนึ่งคำถามครับขอไมค์อันนี้ครับอีกหนึ่งคำถามนะครับ
ครับ ครับฮัลโหลอยากถามอาจารย์ครับว่า โรคเชื้อ HIV เนี่ย ถ้ารักษาไปในระดับหนึ่งแล้วอ่ะ มันไม่หายขาดมันโอกาสที่จะมีโรคแทรกซ้อนเข้ามา เพิ่มเติมไหมแล้วโอกาสเสียชีวิตจากโรคแทรกซ้อนเนี่ย ระหว่างคนติดเชื้อ กับโรคแทรกซ้อนที่เข้ามาใหม่ อันไหน มีความเสี่ยงสูงกว่ากัน
ถ้าแบ่งเป็น2ส่วนนะคะถ้ามีอยู่ร่วมกับเชื้อ HIV กินยาทุกวันไม่หยุดนะคะก็คือเอาไวรัสไปล็อกกุญแจไว้แล้วเนาะแบบนี้ไม่มีอาการแทรกซ้อนไม่มีอะไรเลย ปกติเลยนะคะแต่ภาวะแทรกซ้อนจะเกิดต่อเมื่อหยุดกินยาแล้วปล่อยให้ไวรัสมันเยอะๆอยู่ในร่างกายจะไปเกิดภาวะแทรกซ้อนไม่ว่าจะเป็นภาวะแทรกซ้อนจากการติดเชื้อซ้ำเช่นมีวัณโรคซ้ำหรืออาจจะไปทำให้ในร่างกายเนี่ยมีภาวะการอักเสบจะทำให้เขาเรียกว่าแก่เร็วกว่าวัยอ่ะคืออาจจะมีโรคร่วมอะไรต่างๆเนี่ยเกิดขึ้นอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นแบ่งเป็น2ส่วนนะคะว่าการที่เชื้อไวรัสกินยาทุกวันมันล็อกกุญแจไว้เนี่ยปัญหามันเกิดแค่ว่ามันหยุดยาไม่ได้เพราะถ้ามันหยุดยา กล่องมันจะเปิดออกไวรัสก็จะออกมานะคะแต่ถ้าเราควบคุมไวรัสได้มันไม่มีภาวะแทรกซ้อนระยะยาว สิ่งที่สำคัญคือจะต้องกินยาต่อเนื่องเท่านั้นเองไม่รู้ตอบคำถามไหมคะเพราะฉะนั้นถ้ามีไวเหมือนว่าถ้าเขาอยู่ร่วมกับเชื้อ HIV แต่เขาล็อกกุญแจเพราะฉะนั้นคีย์คำสำคัญก็คือว่าถ้าเขาไวรัสต่ำอะค่ะ เขาเทียบเท่ากับคนปกติเลยทำการศึกษามาแล้วว่าอายุขัยยืนยาวเท่าคนปกติหมายถึงว่าคนที่ไม่มีเชื้อกับคนที่มีเชื้อแบบที่กินยาแล้วเนี่ยอายุขัยไม่ต่างกัน แต่อันที่มีปัญหาคือไม่ได้กินยาแล้วปล่อยให้ไวรัสมันเพิ่มขึ้นทุกวันทุกวันแล้วก็ทำลายภาวะภูมิคุ้มกันเราลงไปทุกวันทุกวันก็จะเกิดภาวะแทรกซ้อน
เพิ่มเติมนิดนึงครับจาก
วัยรุ่นบางคนบอกว่ามีเชื้อแล้วใช้ชีวิตดีกว่าเดิมหมายความว่าระวังกว่าเดิม
อ๋อ
ลดแอลกอฮอล์ลดบุหรี่ลดความเสี่ยงเพราะรู้สึกว่าเฮ้ยฉันมีโรคที่ต้องดูแลสุขภาพเนาะ
อ๋อ ครับ
บางคนอาจจะรู้สึกว่าใช้ชีวิตซ่าน้อยลง
<laughs> ดูแลตัวเองมากขึ้น
ใช่
ขอเพิ่มเติมอันนี้เรามีโอกาสที่เราจะทำให้ เชื้อ HIV เนี่ยหายไปได้เลยไหมครับโดยหลังจากที่ทานยาไปแล้วเราไม่ต้องกลับมาทานอีกพอเป็นไปได้ไหมครับ
ยังไม่มีเนาะเป็นแค่งานวิจัยแค่บางรายเช่นต้องไปเปลี่ยนถ่ายไขกระดูกหรือว่าตอนนี้ก็มีงานวิจัยจำนวนมากที่พยายามทำเช่นให้วัคซีนหรือว่าให้ภูมิคุ้มกันอะไรบางอย่างเพื่อที่จะไปทำให้ไวรัสที่มันล็อกอยู่อะ แบบน็อกไปเลยไม่กลับมาอีกเลยเนี่ยยังเป็นงานวิจัยที่ยังพยายามทั่วโลกเพราะว่าเรามีผู้อยู่ร่วมกับเชื้อ HIV ทั่วโลกประมาณ40ล้านคนเนาะ
ครับ
ถ้าใครคิดอันนั้นได้คิดว่าได้ Nobel Prize
อื
เพราะว่าทำให้คน40ล้านคนไม่ต้องกินยาทุกวันนะแต่ว่ามันยังไม่สำเร็จค่ะยังมีคนทำวิจัยวัคซีนภูมิคุ้มกันอะไรหลายๆอย่างอยู่ค่ะ
ม ครับ ในอนาคตอาจจะสำเร็จ
ในปัจจุบันเราก็ยังเป็นขั้นต้นก่อนก็คือว่ากินยาควบคุมมันแต่ยังไม่หายขาด
ครับ ครับเนี่ยเป็นหนึ่งในงานวิจัยของอาจารย์นะครับเพราะได้เห็นว่า อยู่และเกี่ยวข้องกับทางด้านนี้มาจนได้งานวิจัยแล้วก็ได้รับรางวัลด้วยนะครับจะสังเกตเห็นได้นะครับว่างานทั้งหมดเนี่ยเราได้เป็นต้นแบบได้ด้วยเหมือนกันนะแล้วก็สามารถส่งต่องานดีๆแบบนี้ให้ได้รวมถึงเราสามารถให้คนไทยเข้าถึงการรักษาที่อาจารย์บอกว่าเป็น Public Health ซึ่งในการแพทย์บ้านเราปัจจุบันนี้ก็มีความก้าวหน้านะรวมถึงลดค่าใช้จ่ายต่างๆแล้วก็เข้าถึงลดความเหลื่อมล้ำได้มากยิ่งขึ้นทั้งเด็กวัยรุ่นรวมถึงทุกเพศทุกวัยด้วยสุดท้ายเลยครับอาจารย์ครับงานต้องมีการต่อยอดในเชิงพาณิชย์ด้วยหรือว่าสร้าง Impact ให้กับคนหมู่มากอาจารย์คิดว่าผลงานวิจัยของอาจารย์เนี่ยสามารถส่งต่อองค์ความรู้หรือว่าด้านการรักษาไปได้ยังไงบ้างครับ
ก็คิดว่างานวิจัยที่ผ่านมาเนี่ยเราทำให้การตรวจนะคะดูว่าใครที่มีเชื้อเนี่ยตรวจได้ง่ายขึ้นนะสามารถทำได้ทุกโรงพยาบาลนะคะอย่างเมื่อสักครู่ที่ชี้ให้ดูว่าเด็กทารกสามารถตรวจใช้เลือดไม่กี่หยดจากส้นเท้าในโรงพยาบาลไหนก็สามารถตรวจได้นี่ก็เป็นสิ่งสำคัญเพราะว่า
ครับ
งานวิจัยที่มีประโยชน์จะต้องเข้าถึงได้นะคะอันที่สองในเรื่องของการรักษาในปัจจุบันเนี่ยเราก็ไม่ได้วิจัยอย่างเดียวก็นำไปสู่การนำไปใช้อยู่ในชุดสิทธิประโยชน์ต่างๆที่ทำให้ทุกคนเข้าถึงได้นะคะแต่สิ่งที่ยังจะต้องทำกันต่อไปก็คือการรณรงค์ป้องกันเพราะว่าการป้องกันเนี่ยใช้พลังงานในการที่จะทำให้คนที่ยังไม่มีอาการแล้ว คิดที่จะป้องกันไม่ให้ได้รับเชื้อเนี่ยก็ยังเป็นโจทย์ที่คงต้องทำต่อไปแล้วก็หวังว่าในเรื่องของ เป้าหมายหรือแนว กลยุทธ์ที่เราพูดถึงเรื่องไม่ติดไม่ตายไม่ตีตราเนี่ยต้องรออีก7ปีเรามาสัมภาษณ์กันอีกทีนะคะว่า2573เนี่ยเราจะไปได้ถึงไหนเราจะสามารถไปถึงเป้าหมายได้หรือเปล่าก็คงจะต้องขอความช่วยเหลือจากพี่ๆสื่อมวลชนในการสื่อสารข้อมูลเหล่านี้แล้วก็ คนที่ทำงานด้านสื่อสารมวลชนน่าจะมีกลยุทธ์มากกว่านักวิทยาศาสตร์อย่างเราในการที่จะช่วยทำให้ข้อมูลตรงนี้มันนำไปสู่การปฏิบัติและโดยเฉพาะเข้าถึงใจวัยรุ่นซึ่งเป็นกลุ่มสำคัญที่เราอยากจะช่วยในเรื่องของการ ป้องกันไม่ให้เขาได้รับเชื้อ HIV
ครับแต่ผมว่าในอนาคตตัวเลขต้องน่าสนใจนะผมว่าเราทำได้มาระดับหนึ่งแล้วในอนาคตต้องทำได้แน่นอนนะครับแล้วก็อยากให้อาจารย์ไปที่หน้าสุดท้ายของสไลด์อาจารย์นิดนึงว่าเรามีหน่วยงานต่างๆที่ support แล้วก็เกี่ยวข้องกันด้วยอยากให้อาจารย์ได้ช่วงนี้พูดถึงนิดนึงแล้วก็ขอบคุณสำหรับ สำนักงานการวิจัยแห่งชาติครับอาจารย์
ก็ต้องบอกว่าที่ได้มีโอกาสทำวิจัยเนาะไม่ว่าจะได้เรียนหรือว่าได้ทำงานจากทั้งที่ในต่างประเทศนะคะทุนวิจัยต่างๆที่ช่วยสนับสนุนหรือว่าโอกาสที่ได้ทำงานที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่หรือว่าจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยการได้ทำงานร่วมกับกระทรวงสาธารณสุขสปสช.กรมควบคุมโรคหรือว่าหน่วยงานนานาชาติต่างๆเนี่ยก็ช่วยทำให้เราได้พัฒนาต่อยอดงานวิจัยเนาะแล้วก็อย่างที่มีคำถามเมื่อสักครู่ทำให้เรามีแรงที่จะทำงานวิจัยอย่างต่อเนื่องแล้วก็หวังว่าข้อมูลทั้งหมดนี้จะเป็นประโยชน์แล้วก็ต้องขอขอบพระคุณทางวช.นะคะที่ให้รางวัลนักวิจัยดีเด่นในปีนี้รวมทั้งให้โอกาสในการที่จะมาเผยแพร่ข้อมูลงานวิจัยเพื่อนำไปสู่ภาคสาธารณะในวันนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ นับว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากๆนะครับทุกท่านครับคงได้เห็นถึงหัวข้อและความสำคัญในการเปิดบ้านครั้งที่ 3 ในครั้งนี้แล้วนะครับทางด้านของสาขาวิทยาศาสตร์การแพทย์ครับขอเสียงปรบมือดังๆอีกสักครั้งครับให้กับศาสตราจารย์แพทย์หญิงธันยวีร์ ภูธนกิจนะครับจากคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยขอบพระคุณอาจารย์เป็นอย่างสูงที่ร่วมเปิดบ้านนะครับเดี๋ยวให้อาจารย์ได้พักผ่อนสักครู่หนึ่งนะฮะแล้วก็เดี๋ยวให้ด้านบนได้เซตเวทีให้สื่อมวลชนได้ถ่ายภาพและสัมภาษณ์อาจารย์เพิ่มเติมนะครับก็จะเป็นประเด็นที่สำคัญมากๆเลยว่างานวิจัยพอ